สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการคำนวณโหลดไฟฟ้า เพื่อประเมินขนาดมิเตอร์ของการไฟฟ้าให้กับเพื่อนๆครับ โดยจะขอหยิบยกข้อมูลและวิธีการคำนวณจากหนังสือการออกแบบระบบไฟฟ้า โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสิทธิ์พิทยาพัฒน์ครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มชมเนื้อหาในบทนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดยขั้นตอนในการคำนวณโหลดไฟฟ้าเพื่อประเมินขนาดมิเตอร์ไฟฟ้านั้นนะครับก็จะมีขั้นตอนในการคำนวณแบบง่ายๆอยู่ 3 step ครับ โดย step ที่ 1 นั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องทำการประเมินโหลดไฟฟ้าในบ้านหรืออาคารนั้นครับเช่นโหลดระบบแสงสว่างโหลดระบบเต้ารับไฟฟ้าโหลดของเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำน้ำอุ่นและโหลดอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆครับโดยจะใช้ค่ากำลังไฟฟ้าซึ่งมีหน่วยเป็นโวลต์แอมป์หรือ VA มาใช้ในการคำนวณครับโดยจะรวมค่าโหลดไฟฟ้า VA ทุกชนิดครับ ต่อมาใน step ที่2นะครับเราก็จะคำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้าจากสูตรกำลังไฟฟ้าที่มีหน่วยเป็น VA ที่ได้มาจาก step ที่ 1 นั้น หารด้วยแรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ครับ หลังจากนั้นใน step ที่ 3 เราก็จะทำการเทียบกับขนาดมิเตอร์ของการไฟฟ้าครับโดยถ้าบ้านหรืออาคารหลังนั้นอยู่ในเขตรับผิดชอบของการไฟฟ้านครหลวงเราก็จะเปิดตารางมิเตอร์ของการไฟฟ้านครหลวงครับ แต่ถ้าบ้านหรืออาคารนั้นอยู่ในเขตรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราก็จะต้องเปิดตารางมิเตอร์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ จากตัวอย่างนะครับมีบ้านพักอาศัย 2 ชั้นที่มีระบบแสงสว่างระบบเต้ารับและมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำน้ำอุ่นในบ้านหลังนี้ครับ เราจะมาคำนวณหาโหลดไฟฟ้าเพื่อประเมินขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าของบ้านหลังนี้ครับ โดยใน step ที่ 1 นั้นเพื่อนๆต้องทำการรวมโหลดไฟฟ้าของบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ โดยบ้านพักอาศัยหลังนี้นะครับมีการติดตั้งโคมไฟดาวไลท์แบบฝังฝ้าโดยจะใช้หลอดประหยัดไฟ 20 วัตต์ที่ชั้น 1 และชั้น 2 จำนวน 20 โคมครับ และมีการติดตั้งโคมไฟกิ่งภายนอกอาคารโดยใช้หลอดประหยัดไฟ 20 วัตต์จำนวน 5 โคมครับ จากบทที่ 7 จากหนังสือการออกแบบระบบไฟฟ้านั้นนะครับก็จะมีตารางพิกัดกำลังไฟฟ้าของหลอดไฟหลายประเภทเลยครับซึ่งเพื่อนๆสามารถนำค่ากำลังไฟฟ้าของหลอดไฟดังต่อไปนี้นะครับไปเป็นแนวทางในการคำนวณของเพื่อนๆได้ครับ ซึ่งผมได้รวบรวมตารางดังกล่าวมาแนะนำให้กับเพื่อนๆสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะไปคำนวณโหลดจากตัวอย่างกันต่อไปครับ โดยหลอดไส้นั้นนะครับค่า VA ของหลอดที่จะใช้ในการคำนวณโหลดนั้นก็จะมีค่าเท่ากับขนาดวัตต์ของหลอดครับเช่นเพื่อนๆมีหลอดไส้ขนาด 40 วัตต์ก็ให้นำค่า 40 VA ในช่องตารางทางด้านฝั่งขวานำไปคำนวณโหลดต่อครับ ตารางต่อไปก็จะเป็นของหลอด T5 นะครับซึ่งเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบใหม่ซึ่งจะต้องใช้งานคู่กับบัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์ครับซึ่งในตารางนี้นะครับก็จะมีหลอด T5 ขนาด 28 วัตต์และขนาด 35 วัตต์ครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถนำค่าโหลด VA ในช่องตารางทางด้านฝั่งขวานำไปคำนวณโหลดต่อได้ครับ ตารางต่อไปก็จะเป็นค่าโหลดของหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบ 1 หลอดนะครับซึ่งจะต้องใช้งานคู่กับสตาร์เตอร์และบัลลาสต์ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้บัลลาสต์แบบ low power factor ก็ให้ดูค่าในช่อง LPF ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้บัลลาสต์แบบ high power factor นะครับก็ให้เลือกดูในช่องของ HPF ครับ ส่วนตารางต่อไปนะครับก็จะเป็นหลอดที่เพื่อนๆน่าจะใช้งานบ่อยที่สุดครับคือตารางของหลอดประหยัดไฟนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้หลอดประหยัดไฟขนาดกี่วัตต์นั้นก็ให้นำค่าโหลด VA ทางด้านฝั่งขวาของหลอดนั้นๆไปคำนวณต่อครับ ส่วนตารางสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นตารางค่าโหลดของหลอดก๊าซแรงดันไอสูงครับเผื่อเพื่อนๆนั้นอาจจะมีใช้งานตารางนี้ครับ ทีนี้เรามาเข้ารายการคำนวณโหลดต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้บ้านพักอาศัยหลังนี้นะครับมีการติดตั้งโคมไฟดาวไลท์แบบฝังฝ้าโดยใช้หลอดประหยัดไฟ 20 วัตต์จำนวน 20 โคมครับและติดตั้งโคมไฟกิ่งภายนอกอาคารโดยใช้หลอดประหยัดไฟ 20 วัตต์จำนวน 5 โคมครับ จากตารางนะครับผมใช้หลอดประหยัดไฟ 20 วัตต์ซึ่งมีค่าเท่ากับ 35 VA โดยโคมไฟดาวไลท์ 20 ชุดนะครับก็จะได้ค่าโหลดเท่ากับ 20 ชุดคูณ 35 VA ก็จะมีค่าเท่ากับ 700 VA ครับ และโคมไฟกิ่งนอกอาคารนั้นก็จะได้ค่าโหลดเท่ากับ 5 ชุดคูณ 35 VA เท่ากับ 175 VA ดังนั้นโหลดวงจรแสงสว่างรวมนะครับจะเท่ากับ 700 บวก 175 VA มีค่าเท่ากับ 875 VA ครับ ต่อไปเราก็จะคำนวณโหลดเต้ารับไฟฟ้าของบ้านหลังนี้นะครับโดยบ้านหลังนี้มีการติดตั้งเต้ารับคู่แบบมีขาดินที่ชั้น 1 และชั้น 2 ครับ จากบทที่ 7 ในหนังสือออกแบบนะครับ เต้ารับไฟฟ้าทั่วไปที่มีขาดิน และเราไม่ทราบโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะต่อใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ ก็จะกำหนดให้ใช้ค่าโหลดจุดละ 180 VA สำหรับเต้ารับไฟฟ้าทั่วไปแบบ 1-3 เต้าครับ ซึ่งหนังสือออกแบบในบางเล่มนะครับ ก็อาจจะใช้ค่าโหลดจุดละ 200 VA ก็สามารถใช้ในการคำนวณได้เช่นกันครับ และกำหนดให้ใช้ค่าโหลดจุดละ 360 VA สำหรับเต้ารับไฟฟ้าทั่วไปแบบ 4 เต้าครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทราบโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แน่นอนนะครับ ก็ให้นำค่าวัตต์หรือค่า VA จาก nameplate ของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมารวมในการคำนวณด้วยครับ จากตัวอย่างนะครับ บ้านหลังนี้มีเต้ารับไฟฟ้าจำนวน 15 จุดครับ ซึ่งค่าโหลดของเต้ารับไฟฟ้านั้นจะมีค่าเท่ากับจำนวน 15 จุด คูณด้วย 180 VA ก็จะมีค่าเท่ากับ 2,700 VA ครับ ต่อไปเราก็จะคำนวณโหลดของเครื่องปรับอากาศกันนะครับ โดยบ้านหลังนี้นั้นติดเครื่องปรับอากาศขนาด 18,000 BTU จำนวน 2 เครื่อง โดยติดตั้งบริเวณห้องรับแขก และห้องนอนใหญ่บริเวณชั้น 2 ครับ และติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU จำนวน 2 เครื่องสำหรับห้องนอนเล็กทั้ง 2 ห้องครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคำนวณขนาด BTU ของเครื่องปรับอากาศได้เองแบบง่ายๆนะครับ จากสูตร BTU เครื่องปรับอากาศมีค่าเท่ากับขนาดห้องกว้างคูณยาว แล้วคูณด้วยค่าตัวแปรความร้อนครับ ซึ่งค่าตัวแปรความร้อนที่ใช้ในการคำนวณนั้น เพื่อนๆอ้างอิงค่าตัวแปรที่ 800 ในการคำนวณขนาด BTU คร่าวๆได้ครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้นำไปคำนวณโหลดของเครื่องปรับอากาศ ในการประเมินขนาดมิเตอร์ต่อไปได้ครับ และจากบทที่ 7 ในหนังสือการออกแบบนะครับ ได้มีตารางโหลดของเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน Split Type ทั้งในระบบ 1 เฟส 2 สาย และระบบ 3 เฟส 4 สายไว้ด้วยครับ โดยเพื่อนๆก็นำค่าโหลด VA ของเครื่องปรับอากาศ ที่เพื่อนๆจะทำการติดตั้ง หรือประเมินว่าอนาคตห้องนั้นอาจจะติดเครื่องปรับอากาศ มารวมในการประเมินขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าด้วยครับ ซึ่งจากตัวอย่างนะครับบ้านหลังนี้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาด 18,000 BTU จำนวน 2 เครื่อง จากตารางนะครับระบุให้ใช้ค่าโหลดไว้ที่ 1,700 VA ดังนั้นโหลดของเครื่องปรับอากาศขนาด 18,000 BTU จะมีค่าเท่ากับจำนวน 2 ชุดคูณด้วย 1,700 VA เท่ากับ 3,400 VA ครับ และเครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU จำนวน 2 เครื่อง จากตารางระบุให้ใช้ค่าโหลดไว้ที่ 1,500 VA ครับ ดังนั้นโหลดของเครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU จะมีค่าเท่ากับจำนวน 2 เครื่องคูณด้วย 1,500 VA มีค่าเท่ากับ 3,000 VA ครับ ดังนั้นโหลดรวมของเครื่องปรับอากาศทั้งหมดนะครับจะมีค่าเท่ากับ 3,400 บวกด้วย 3,000 เท่ากับ 6,400 VA ครับ โหลดต่อไปนะครับก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นครับโดยบ้านหลังนี้นั้นติดเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,000 วัตต์จำนวน 2 เครื่องครับ การหาโหลดของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็จะเท่ากับจำนวน 2 เครื่องคูณด้วย 3,000 VA ก็จะมีค่าเท่ากับ 6,000 VA ครับ ดังนั้นโหลดรวมของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 6,000 VA ครับ สรุปโหลดไฟฟ้าของบ้านหลังนี้นะครับก็คือโหลดของระบบแสงสว่างรวมได้ 875 VA โหลดรวมของเต้ารับไฟฟ้าเท่ากับ 2,700 VA โหลดรวมของเครื่องปรับอากาศเท่ากับ 6,400 VA และโหลดรวมของเครื่องทำน้ำอุ่นเท่ากับ 6,000 VA ครับรวมโหลดไฟฟ้าของบ้านหลังนี้จะเท่ากับ 15,975 VA ครับ ต่อไปใน step ที่2นะครับเราจะคำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้าครับโดยใช้สูตรกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็น VA หารด้วยแรงดันไฟฟ้าครับโดยค่ากำลังไฟฟ้าคือค่าที่เราได้จากการคำนวณใน step ที่1ครับ ส่วนค่าแรงดันไฟฟ้านั้นนะครับในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงจะมีพิกัดแรงต่ำของหม้อแปลงจำหน่ายพิกัดที่ 240/416 โวลต์คือพิกัดแรงดันไฟฟ้าในระบบ1เฟส2สายจะมีแรงดันไฟฟ้า 240 โวลต์และพิกัดแรงดันไฟฟ้าในระบบ3เฟส4สายจะมีแรงดันไฟฟ้า 416 โวลต์ครับ ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นนะครับก็จะมีพิกัดแรงต่ำของหม้อแปลงจำหน่ายพิกัดที่ 230/400 โวลต์ครับ ตามมาตรฐานในการติดตั้งระบบไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยพุทธศักราช 2556 โดยวสท.นั้นจึงได้กำหนดให้ใช้แรงดันไฟฟ้า 230/400 โวลต์ เพื่อใช้อ้างอิงในการออกแบบและคำนวณค่าต่างๆทางไฟฟ้าครับ จากตัวอย่างนะครับเราจึงสามารถคำนวณค่ากระแสไฟฟ้าของบ้านหลังนี้เท่ากับ 15,975 VA หารด้วยแรงดันไฟฟ้า 230 โวลต์ ก็จะมีค่าเท่ากับ 69.45 แอมป์ครับ ซึ่งในเนื้อหาในบทนี้นะครับผมจะยังไม่แนะนำขั้นตอนในการ demand โหลดและการเผื่อโหลดอนาคตให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งการ demand โหลดและการเผื่อโหลดนั้นจะเป็นขั้นตอนในส่วนของการออกแบบตารางโหลดไฟฟ้าครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมเพื่อต้องการให้เพื่อนๆนั้นสามารถเข้าใจขั้นตอนในการคำนวณโหลดไฟฟ้าเพื่อประเมินขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นครับ ต่อไปใน step ที่3นะครับเราก็จะมาเลือกขนาดมิเตอร์ไฟฟ้ากันครับซึ่งจากตัวอย่างนั้นเราคำนวณค่ากระแสไฟฟ้าของบ้านหลังนี้เท่ากับ 69.45 แอมป์เพื่อนๆจึงควรเลือกขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าที่ 30 วงเล็บ 100 แอมป์ในระบบ 1 เฟส 2 สายครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถนำขั้นตอนในการคำนวณโหลดไฟฟ้านี้ไปประยุกต์ใช้ในการประเมินขนาดมิเตอร์ในระบบ 3 เฟส 4 สายได้นะครับโดยใน step ที่ 2 ที่เราจะต้องคำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้านั้นเพื่อนๆใช้พิกัดแรงดันไฟฟ้าที่ 400 โวลต์มาคำนวณครับแล้วก็มาเลือกดูตารางขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าในระบบ 3 เฟส 4 สายของการไฟฟ้าเป็นลำดับต่อไปครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆได้ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย